มาดูพื้นที่กรุงเทพหน่อยนะคะตามสโลแกนของผู้ว่าชัชชาติสิทธิพันธ์
อ่า
ตื่นก่อนนอนทีหลัง
ครับ
ครับ
นโยบายของท่านนะคะท่านบอกว่านู่นแหละค่ะทำงานยันเที่ยงคืนเลยนะคะ
ฮะ
เมื่อวานนี้มอบหมายให้ รองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครคุณสานนท์หวังสร้างบุญค่ะลงพื้นที่ไปตรวจสอบผับบาร์คาราโอเกะต่างๆหลังจากที่ทางรัฐบาลเนี่ยอนุญาตให้เปิดแล้วเป็นคืนที่2ถูกไหม
อืม
อืม
ตั้งแต่1มิถุนายน1 2ก็2คืนแล้วนะคะไปดูหน่อยซิว่าร้านรวงต่างๆเนี่ยคือทำตามมาตรการการผ่อนปรนของกระทรวงสาธารณสุขหรือเปล่าเปิดได้แต่ยังต้องมีเงื่อนไขต่างๆนะคะลงไป3จุดหลักๆก็คือสีลมซอย2ถนนข้าวสารแล้วก็สุขุมวิทนี่ที่ไหนอะคะดอม
อันนี้ตรงไหนเนี่ยฮะ
อ๋อเหรอดอมไม่รู้จริงเหรอ
ไม่รู้ฮะข้าวสารละ
ข้าวสารค่ะดอมน่าจะหลับตาเดินได้ไหมคะ
เออผมไม่ค่อยได้ไปฮะข้าวสาร
เอาล่ะคะไปที่ไหนคะ
เออผมอยู่
รัชดาครับ
<laughs> ทำไมพี่เบิร์ดรู้อะ
<laughs> อ๋อไปดูหนังเอสพลานาด
อ่
ค่ะ
ครับ
ารอดไป
อ๋อเรากลับมาเข้าเรื่องของเราเนาะ
ครับผม
ครับ
คุณผู้ชมทีนี้พอตรวจแล้วนะคะไปตรวจร้านคาราโอเกะ2แห่งค่ะตั้งอยู่บริเวณชั้น3แล้วก็ชั้น4นะคะก็ปรากฏว่าเป็นไปตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขเรื่องของการป้องกันการแพร่ระบาดโรคโควิด -19 นะคะ นอกจากนี้ค่ะคุณสานนท์เนี่ยมีการให้คำแนะนำขั้นต้นเรื่องของการลงทะเบียนอะไรนะผ่านแอปพลิเคชันอะไรนะพี่เบิร์ตไทยเซฟไทย
ไทยชนะไง
เออไทยเซฟไทยด้วย
อ๋อไทยเซฟไทยนั่นคือการประเมินร้านค้าต้องเข้าไปทำแบบประเมินนะ
ใช่ ใช่ค่ะเพื่อประเมินความเสี่ยงคัดกรองก่อนการให้บริการนะคะ
อ่า
จากถนนข้าวสารไปที่นี่ต่อเลยค่ะสุขุมวิทซอย 4
เออตรงนี้ใกล้ผมหน่อยพี่ปุ้ยฮะ
ร้านฮูเตอร์รู้จักไหม
คือซอยเนี้ยมีร้านอาหารเพื่อนผมอยู่
อ๋อ
แต่ว่าเป็นร้านอาหารไทยธรรมดานะแต่ว่าในซอยนั้นน่ะก็จะเป็นซอยที่เนี่ยผับบาร์คาราโอเกะ
เยอะ
นักท่องเที่ยวเนี่ยเยอะมากแต่ช่วงก่อ่นในช่วงโควิดเงียบกริบเลยนะ
ใช ค่ะตอนนี้กลับมาคึกคักคึกครืนอีกรอบหนึ่งนะคะ
โอ้ ครับ
2ร้านหลักๆที่ลงไปตรวจสอบก็คือร้านฮูเตอร์แล้วก็ร้านฮิลลารี2นะคะเพราะว่าทางร้านเนี่ยโอ้น่ารักมากปฏิบัติตามมาตรการเป็นอย่างดีนะคะแต่คุณสานนท์ก็ให้คำแนะนำเพิ่มเติมเรื่องของการรักษาระยะห่างทางสังคม
อืม โอ้จะรักษาได้เหรอระยะห่างเออระหว่างลูกค้ากับพนักงานนะเนาะ
นั่นสิคะน่าจะยากแหละ นะคะคุณผู้ชมคุณสานนท์บอกเพิ่มเติมบอกว่าพื้นที่ย่านสุขุมวิทส่วนใหญ่เนี่ยเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติหลังจากที่ไม่มีมาตรการ Test and Go ในการเดินทางเข้าประเทศแล้วใช่ไหมอาจจะทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยไม่ได้ตรวจเรื่องของการหาเชื้อโควิดแต่สถานประกอบการเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความพร้อมนะคะมีการจัดบริการให้ตรวจ ATK ก่อนใช้บริการอีกด้วยเยี่ยมเลยนะคะ
อืม
ขณะเดียวกันก็เดินหน้าจัดอบรมให้กับผู้ประกอบการในการใช้แอปพลิเคชันไทยเซฟไทยเพื่อประเมินความเสี่ยงของผู้ประกอบการแล้วก็คัดกรองผู้ที่มาใช้บริการก่อนที่จะใช้บริการนะคะเชื่อว่าทุกคนเนี่ยอยากให้เศรษฐกิจดีขึ้นดังนั้นแล้วถ้าเกิดว่าทุกอย่างกลับมาปกติแล้วแน่นอนวิถีชีวิตใหม่หรือว่า New Normal เราต้องดำเนินการนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะยืดหยุ่นนั่นแหละยืดหยุ่นได้แต่ต้องไม่หย่อนยานคุณสานนท์บอกแบบนี้
ครับ อ่าใช่
อืม
นะคะย่านสีลมเนี่ยโอ้ย ฟังแล้วใจหายนะคะคุณผู้ชมเดิมทีเดียวมีสถานประกอบการสถานบริการดอมบอกว่าเยอะใช่ไหม
ครับ
เมื่อก่อนมีกว่า100แห่งนะแต่ปัจจุบันเนี่ยกลับมาเปิดเพียง42แห่ง
อืม อุ้ย เหลือไม่ถึงครึ่งนะ
42 แห่งไม่ถึงครึ่งอ่ะ ใช่ค่ะนี่แหละค่ะสะท้อนให้เห็นถึงว่าเศรษฐกิจเนี่ยซบเซาอย่างมากนะคะเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่ต้องทำคือต้องเดินหน้ากระตุ้นโดยการนำนโยบาย12 เดือน12 เทศกาลแล้วก็นโยบาย50 เขต50 อัตลักษณ์นำมาใช้เพื่อเป็นการส่งเสริมเศรษฐกิจอีกทางหนึ่งด้วยนะคะ
ครับ
อย่าลืมปฏิบัติตามมาตรการต่างๆนะคะ